อุ้ย สนใจพัดลมไอเย็นฮาตาริใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยดีเลยค่ะถ้าซื้อตอนนี้นะคะซื้อ1แถม3ตัวค่ะ
โอ้โห นี่ซื้อพัดลม1ตัวแถมพัดลมอีก3ตัวเลยเหรอครับ
ซื้อพัดลม1ตัวแถมแมว3ตัวค่ะ
อ้าวดีเลยครับผมชอบขนยาวๆทุย
อ้าวว้าย
จะบ้าหรือไงครับซื้อพัดลมก็ต้องแถมพัดลมสิ
หยอกเล่น
อ้าว
เฮ้ย
พี่เป็นอะไรเนี่ยถอนหายใจถอนทั้งวี่ทั้งวันถอนตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นี่ถ้าเป็นขนจักรเลนะป่านนี้เกลี้ยงไปแล้ว
นี่อย่ามาไร้สาระคนยิ่งเซ็งๆอยู่นะเว้ย
เอ้าแล้วเซ็งเรื่องอะไร นี่พี่จะเซ็งทำไมเนี่ยฮะเข้าวัดเข้าวาทุกวี่ทุกวันใจมันน่าจะเย็นลงบ้างนะพี่เนี่ย
เฮ้ย ก็เมื่อวานน่ะพี่เห็นคนก็ซื้อนกไปปล่อยพอเขาปล่อยนกเสร็จแม่ค้าก็ไปจับมาขายต่อพี่เห็นแล้ววิ่งสงสารนก
เอาแล้วพี่ทำไมไม่เข้าไปห้าม
จะห้ามได้ยังไงพี่ก็นั่งตกปลาอยู่ในเขตอภัยทานเกิดพี่ลุกขึ้นไปเนี่ยปลาก็หลุดออกจากเบ็ดสิวะ
โอ้ยเสียดายนะผมอยู่ไกลพี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะโอ้ย
แกจะช่วยฉันจับเบ็ดใช่ไหม
จะเตะตกน้ำเลย
เฮ้ย
บ้าวะเนี่ยไปตกปลาในเขตอภัยทานโอ้ยนี่นะ
เฮ้ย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 นายใจเย็น
อย่าพูดมาก ไป
ไปไหนอะ
ตกปลากัน
นึกว่าจะเป็นคนดี
ไอ้โถไปเถอะแม่
ไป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 
โอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว แล้วไม่เอาพัดลมเหรอคะ
โอ้อ๋อพัดลมมาเอาจ้ะแต่แมวไม่เอา
อ้าว
แต่สำคัญกว่านั้นนะไม่เอามึงด้วย
ทำไมอะหนูไม่สวยเหรอ
โอ้โหไม่ใช่ไม่สวยมึงรูปร่างอย่างกระสบ
อ้าวไม่สวยตรงไหนเนี่ยฮะ
โอ้โหไม่สวยทุกตรง
โอ้ยแต่ว่าไม่สวยแต่ก็ตลกนะคะ <laughs> นี่
โอ้ยไปรีบไปเดี๋ยวไส้เดือนหมด
ไปเร็ว ใส่ชุดอะไรอย่างกับผ้าม่าน
เอ้า โอ้ยไม่สวยตรงไหนอะคะที่รักหรอ